สารบัญ PSK นะเสร็จแล้วก็ให้มันตัวใหญ่หน่อยอันนี้เพราะเราจะสอนพวกเราจาก40อ่ะ ผมเตรียมไปแล้วปั๊บนะ อ่ะนี่ AI ช่วยคิดแล้วอ่ะเรียงตามนี้เลย เรียงตามนี้เลยเอาเรียงจากไหนดี อ่ะเอาตรงนี้เลยอ่ะผมให้ภาษาไทยท่านมาแล้วเนี่ยอ่ะท่านอยากถามอะไรในภาษาไทยเอาถามเลยครับ ตัวนี้ถามเลย ให้คิดอ่ะเรียงทีละบรรทัดเลยคำอธิบายรายวิชาตอนนี้เราเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวัดใช่ไหมครับเรารู้เรื่องของเราดีสุด AI ช่วยแล้ว ถ้าคุณจะเรียนเรื่องนี้ เขาบอกเขาคิดให้แล้วอ่ะท่านถามเลยทีละบรรทัดที่ท่านอยากรู้เอาเลยครับ ผมจะพิมพ์ให้ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะว่าคำศัพท์นั้นถูกไหมท่านก็ไปที่ Dictionary ออนไลน์ชื่อลองดู โอเคอ่ะ ท่านอาคมต้องไปถ่ายให้เห็นกล้องวิดีโอด้วย อ่ะ ถามนะครับเอาบรรทัดแรกเลยท่านอ่านดูปุ๊บอะไรที่ท่านอยากรู้อ่ะที่เป็นภาษาไทยนะแต่ผมจะ บอกภาษาอังกฤษให้อ้าวนิมนต์ครับทีละบรรทัดครับ ต้องรีบนะเพราะเดี๋ยวน้องเราจะมาเรียนต่อใช่ไหมห้องนี้มีใครเรียนมั้ยห้องนี้ พวกท่านต้องไปเรียนวิชาอื่นใช่ไหม เอาถามครับถามเร็ว ถามเร็ว ท่านอาคมวิดีโอยังนั้นอยู่ไหมยังกระพริบอยู่ไหมดูคลื่นเสียง มันดูตรงนั้นมันขึ้น ฮะ ปริบท เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมดูวิดีโอไปเดี๋ยวนะ
กระพริบอยู่ครับกระพริบอยู่ครับ
ฮะ กระพริบอยู่เนาะโอเคกลัวมันไม่พูดอ่ะ อะไรนะเมื่อกี้ที่พูดอะไรนะปริบทถูกต้องครับดีมากดีมากผมอยากให้ถามบรรทุกบรรทัด ต้องมั่นใจว่าอะไรท่านไม่รู้ท่านถามเลยครับปริบทภาษาอังกฤษเรียกว่า context ครับ ครับ ไม่มีผิดครับ context เดี๋ยวอาจารย์เช็คให้ก็ได้ไม่เชื่อ context ครับ ปริบทครับ ถ้าไม่มั่นใจว่าถูกไหม ผมก็จะเข้าอันนี้ให้ท่านดู ออกจากนี้ก่อนนะไปที่ลองดู โอเคครับรอนิดหนึ่งครับ ไม่มีผิดแล้วครับ context โอเคไหมครับปุ๊บนี่ไงครับปริบทตรงไหมครับ ตรงเป๊ะเห็นไหม ตรงเป๊ะนะไม่มีผิดหรอกครับปริบทคืออะไรท่านก็ต้องเข้าใจเขาปริบทก่อนปริบทคือ สิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆเช่นเราจะพูดถึงปริบทของสังคมไทยสังคมไทยเป็นแบบนี้นะถ้าท่านไปสังคมเวียดนามก็จะมีปริบทอีกบริบทหนึ่งท่านไปสังคมจีนก็เป็นอีกบริบทหนึ่งใช่ไหมถ้าไปอยู่ในสังคมของชาวมุสลิมก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งเราเรียกว่า context
เป็น
ใช่นั่นเราจะไปอยู่ในสังคมไหนเราต้องอยู่บริบทเขาด้วยนะเช่นเราจะศึกษาประวัติศาสตร์ ถามว่าทำไมในยุคพระพุทธเจ้าเขาจึงมีแต่เชิดชูผู้ชาย ไม่มี เชิดชูผู้หญิงเลยทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมให้ผู้หญิงบวชง่ายๆเพราะอะไรพระอานนท์ต้องขอตั้ง3 รอบ เราก็ต้องนึกถึงบริบทในยุคนั้นว่ายุคนั้นเขาเชิดชูผู้ชายเป็นใหญ่ ใช่ไหมครับนะ พระเจ้าจึงมีข้อแม้ว่าภิกษุณีแม้ว่าจะบวชมากี่ร้อยปี จะต้องกราบพระที่บวชแม้แต่ในวันนั้น นั่นคือยุคสมัยนั้นเขาเชิดชูผู้ชายกษัตริย์ก็มีแต่ผู้ชายใช่ไหมบริบทในยุคนั้นเป็นแบบนั้นนะภาษาอังกฤษก็เรียกว่า surrounding thing surrounding thing ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆเราเรียกว่าบริบทภาษาอังกฤษเรียกว่า context นะ context แปลว่าบริบทครับเช่นผมจะกำลังจะผมพูดว่า it rain cats and dog it rains cats and dog เป็นสำนวนแปลว่าฝนตกหนัก
มันแปลว่าสภาพแวดล้อมด้วย
อะไรนะ
Context
ครับบริบทก็คือสภาพแวดล้อมนั่นแหละ แต่ไม่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมมันจะเน้นไปทางธรรมชาติแต่สภาพแวดล้อมก็คือว่าอาจจะเป็นสังคมเป็นภาษาเป็นวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะเป็นความเชื่ออะไรที่คนแถวนั้นเขาเป็นการเขาเรียกว่า context โอเคเนาะ เวลาสอนประวัติศาสตร์หรือเราไปต่างประเทศท่านก็ต้องรู้จักบริบทนี้ด้วยแบบผมไปจีนผมต้องเป็นเหมือนคนจีนครับผมจะไปทำตัวเหมือนนั้น ผมไปจีนอยู่1 เดือนนะครับ1 เดือนผมทำอะไร โยมก็ให้ผมกินแบบตลอดเวลาเลยนะเขาจะให้ผมอ้วน แล้ว ผมก็ต้องตามเขาผมรู้จักบริบทเขาเพราะบริบทของเขาคือมหายาน มหายานเขาไม่ถือเรื่องกินครับ แต่เขาไม่กินเนื้อเขาจะกินแต่พวกมังสวิรัติเราก็ต้องดูจากบริบทเขา ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่แบบไทยไม่ใช่เราไปนู่นแล้วเราต้องเป็นแบบจีนครับเพราะเราศึกษาประวัติศาสตร์จีนมานะแบบผมไปเวียดนามไปประชุมวันวิสาขะ พอถึง6 โมงเย็นปุ๊บประชุมเสร็จปุ๊บเขานิมนต์เข้าโรงร้านอาหารเลยครับเข้าร้านอาหารเลย ครับ ตักบุฟเฟ่จานใครจานมันครับ
ไม่มีถ่ายลงเฟซบุ๊กไทยหรือว่า
ก็ถ่ายครับก็ถ่ายเพราะว่าถ่ายก็มันก็ไม่ได้บอกเวลาว่าเป็นเวลาที่เท่าไหร่ ผมกำลังจะพูดว่าผมปรับตัวตามบริบท มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คนไทยกับพระไปเที่ยวจีน แล้วทัวร์จีนก็เลี้ยงอาหาร ที่โรงแรม เพราะโยมเนี่ยเคยเห็นพระไทยอยู่ประเทศไทยเป็นแบบนี้พอไปเที่ยวจีนเนี่ยเขาจะต้องดูแลลูกค้าเพราะค่าตั๋วค่าอะไรทุกอย่างเนี่ย มันรวมหมดเลยเขาจะต้องดูแลลูกค้าเขาคิดรวมหมดแล้วตั้งค่าที่พักค่าอาหารค่ารถใช่ไหมเป็นแพ็กเกจทัวร์แพ็กเกจทัวร์คือทัวร์เหมาจ่ายนะจ่ายทุกอย่างแล้ว คนไทยไปปุ๊บห้องหนึ่งเขาให้พระฉันห้องหนึ่งโยมก็ห้องแล้วนะ ก็ยังเดินมาถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จไปโพสต์แล้วไปวิจารณ์พระเสียหายหาย ผมก็เลย บอกว่าโอ้คุณโยมนี่ นอกจากปัญญาไม่มีแล้วสายตาสั้นยังไม่เข้าใจบริบทของเขา ประเทศจีนกับบริบทของเขาคือมหายานครับจำไว้นะ พระอาจารย์ดูข่าว แล้วนักข่าวก็มาวิจารณ์ซ้ำอีกมีคนไปเที่ยวกับพระแล้วก็ส่งภาพวิดีโอนี่มาให้มือถือมันถ่ายง่ายใช่ไหมสั้นๆก็แล้วนักข่าวก็ไปวิจารณ์ต่ออีกโอ้ผมก็ยังคิดว่าโอ้นักข่าวโง่ๆแบบนี้ก็มี เข้าใจไหมเพราะคุณไม่เข้าใจบริบทไง เข้าใจไหม จีนก็เป็นอีกแบบนึงไปจีนเนี่ยผมพาเขาพาผมเที่ยวนั่งติดกันเลยกับโยมผู้หญิงอ่ะ ไปขึ้นรถไฟปุ๊บ เขานั่งด้วยกันเลยกับพระผมก็นั่งกับเขาเขาเป็นพระผมไปเป็นพระ โยมผู้หญิงที่พาผมไปทั้งโยมผู้ชายผู้หญิงก็นั่งติดกันไป ครับบริบทเขาเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าโอ้นั่งไม่ได้นั่งผู้หญิงนั่งติดกับพระไม่ได้แล้วท่านจะไปนั่งไหนก็ที่นั่งมันมี3ที่ก็ต้องนั่งด้วยกัน เพราะเราเข้าใจบริบทสังคมเขาสังเกตไหม ฮะ มันมีแต่พวกเรานี่แหละ แล้วผมไปที่เวียดนามนะมีอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนชาวอินเดียเขาเคยสอนพระองค์นี้เป็นมหายาน แล้วโยมผู้หญิงคนนี้เป็นอาจารย์สอน เขามาร่วมงานวันวิสาขะที่เวียดนามเขามาเจอกันอ้าวเขาเคยสอนกันปุ๊บมากอดกันเลยครับ เข้าใจยัง โยมผู้หญิงกับพระ กอดต้อนรับกันอะ ไปเจอกันที่โรงร้านอาหารกอดกันก็จับไม้จับมือพระมหายานกับโยมผู้หญิงอาจารย์เขา จับไม้จับมือครับแสดงความยินดี
จำได้เลย
เขาจำได้ว่าเป็นลูกศิษย์เขา
ไม่รู้เขาจับได้จริง
กอดเลย กอดแบบต้อนรับนะเข้าใจไหม
ไปวัดร่องขุ่นพระอาจารย์
ไม่ใช่กอดแสดงเสน่หากอดต้อนรับอ่ะอบอุ่นอ่ะเห็นไหม
ไปวัดร่องขุ่นมันมีพ่อกับแม่แล้วมาลูกสาวมันจะมาถ่ายรูปแล้วมันจะมาจับแขนกอดถ่าย
นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าไง ผมถึงบอกว่าไง ถ้าท่านจะ บอกเขายังไงปุ๊บท่านต้องอธิบาย ถ้าต้องอธิบายว่าวัฒนธรรมไทยเขาไม่ให้โยมผู้หญิงหรือพระนี้ สัมผัสกันอยู่ใกล้กันเขาจะให้ห่าง แต่พอเราไม่อธิบาย เขาก็จะเข้าใจผิดว่าเรารังเกียจเขานี่แหละคือ
แล้วเราจะไปพูดกับเขาว่ายังไงเป็นภาษาสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ
แล้วก็บอกว่า oh I'm sorry I'm sorry Thai culture the monk cannot touch woman
จะได้เขียนอะไร จะขึ้นสไลด์ให้หน่อยว่าจะ
or woman cannot touch lady
ขึ้นสไลด์
วัฒนธรรมไทยนะเขาไม่ให้พระจับผู้หญิงผู้หญิงไม่ให้จับพระอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่อธิบายเพราะพูดไม่ได้ แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ทำไมล่ะพระเป็นตัวอะไรทำไมจับไม่ได้ ก็แค่ถ่ายรูปใกล้ๆก็ไม่ได้ เขาอาจจะมองว่าเรารังเกียจเขา นี่แหละถึงต้องเรียนรู้ภาษาผมไปมาหลายประเทศผมไปมา9ประเทศแล้วครับ ผมไม่ได้เสียตังค์ผมไปจีนไปเดือนผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะ ใช่ผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคนไม่เคยไปไหนฮะ
ไอเวียดนามมีมหายานอย่างเดียวนะครับ
เวียดนาม กลางเวียดนามเหนือจะเป็นมหายานแบบจีนครับ เพราะเวียดนามเป็นเมืองขึ้นจีนอยู่ พันกว่าปีส่วนเวียดนามใต้เนี่ยมันจะเป็นโซนที่ติดกับกัมพูชา
ก็จะเหมือนเรา
ได้รับอิทธิพลจากกัมพูชาเพราะเมื่อก่อนนี้กัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของสยาม นั้นจึงได้รับอิทธิพลจากสยามไปสยามคือประเทศไทยปัจจุบัน
พระเขาก็เหมือนเรานะ
เหมือนมหายานห่มผ้าเหมือนกันนี่อิทธิพลของสยาม เข้าใจยัง นั้นถ้าท่านไป เวียดนามตอนใต้ก็จะมีผสมมหายานกับเถรวาท
อ๋อผสมกัน
ใช่ผสมหมายถึงว่ามีวัดแบบเถรวาทด้วยมีวัดแบบมหายานด้วยนะโอเคเนาะ ผมถึงบอกว่าท่านศึกษาอะไรท่านต้องอย่าไปคิดว่าเถรวาทเราดีที่สุดต้นฉบับไม่ ชาวโลกเขาไม่ได้มองงั้นมีแต่เราคิดเอง <laughs> เราคิดว่าเราต้นฉบับ
อยากไปเวียดนามไหมครับ
เขาก็คิดว่าเขาก็ต้นฉบับเหมือนกัน
พระอาจารย์พาไปบ้างไหมครับเวียดนาม
ไปได้ครับผมไปมา 3-4 รอบแล้ว
ถ้ามีโอกาสนะครับ
ครับบอกพาไป ที่วัดผมก็มีพระเวียดนามอยู่มาเรียนหนังสือที่วัด คือผมเนี่ย ผมจะต้อนรับคนทุกคนจะเป็นศรีลังกาเป็นพม่าเป็นปุ๊บเนี่ย พอผมจะได้บริวารผมก็สอนภาษาไทยให้ผมทำเอกสารต่อวิสงสะผ่านผมหมดที่วัดผมมีพระอยู่10 กว่ารูปเป็นต่างชาติมีเวียดนามมีกัมพูชามีศรีลังกามีพม่า นั้นผมเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่รูปเดียวผมก็จะเป็นคนตรวจเอกสารทุกอย่างเพราะเจ้าวาดท่านไม่
พระอาจารย์อยู่วัดไหนครับ
ชำนาญ วัดวรจันยาวาสครับเจริญกรุง72
อยู่
เจริญกรุง 72อยู่กรุงเทพครับผมอยู่ที่นั่นมา35
กรุงเทพ
ปีแล้วครับ
เอาแล้วพระอาจารย์ลงมาสอนอยู่นี่นี่
ผมก็มาสอน
พักอยู่นี่ครับ
ผมนอนสำนักงานเลย
โอ
ผอ.ให้ที่พัก
้
อาจารย์สนองก็ให้ที่พักแต่ผมไม่ไป อาจารย์สนองให้ผมไปนอนห้องที่ท่านเคยนอน หรือว่าโยมผุดผ่องก็ให้ไปนอนห้องพยาบาลหรือว่าให้ไปนอนชั้น4ผมบอกว่าเรื่องกินกับเรื่องนอนน่ะสำหรับอาจารย์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ นอนอย่าให้มียุงพอกินก็แค่โจ๊กถ้วยหนึ่งเช้ามาพระอาจารย์ก็พอแล้วที่เหลือพระอาจารย์จะทำงาน ที่พระอาจารย์ต้องนอนที่นั่น